สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาหาไอ้เต้าตัวเล็ก ซึ่งผมหาได้ประมาณห้าตัวแล้วนะครับ ซึ่งวันเนี้ยผมก็จะมาหาเพิ่มเติมผมหาแอบหานิดๆหน่อยๆแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับไอ้เต้าตัวเล็ก ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย ออฟบี้ใช่ไหม ออฟฟี่ สรุปมันไม่มีอะไรเลย มันไร้ค่าชัดๆนะ เออ ครับ อืม เอาไม่ได้อ่ะมันคลิกไม่ได้ โอ้ my god อุทิศดีอยู่โอ้โห my god แล้วฉันจะหาทางออกยังไงเนี่ย ฉันต้องขึ้นอึบอึบโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อืม แล้วมันจะต้องมีไอ้เต้าตัวเล็กใต้บันไดด้วยนะครับ เจ้าเว้ย ไปนะครับ ไอ้บล็อกแดงมันคืออะไรอ่ะ ห้ามโดนนะ ว้าว ปึ๊บ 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 อะไร เพราะไอ้เต้าตัวเล็กชุบเกาะ ตรงนี้ระดับการหา ไอ้เต้าตัวเล็กกลายเป็นพระจันทร์ <laughs> ไม่ใช่ไอ้เต้าตัวเล็กอีกต่อไปเขาเรียกว่าไอ้เต้าตัวใหญ่ ฮู้ฉันกลับมาแล้ว ครับผมมีวิธีขึ้นประตู นะครับ เฮ้ยตก แต่เรางงอย่างหนึ่ง ไอ้เต้าตัวเล็กมันอยู่ในนี้ แล้วผมจะเข้าไปยังไงมันไวมากเลยนะ คือ จริงด้วยโอ้โหเอาผมไม่ได้ เราต้องไปเอาตรงอื่นก่อนนะอืม ฮู้ เข้ามาแล้ว แกยืนอยู่ตรงนี้แกคิดว่าจะรอด งั้นหรือนี่ ยืนหน้าอย่างกวนตีนอยากตบตึก อุ้ยมันง่ายโอ้มันง่ายจนตกอ่ะ น่ากวนมาก ฮึบ ฮึบ มันง่ายมากเลยนะครับแต่แค่เราจะต้องค่อยๆเดินก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตาฝาดปะ อ๋ออ๋อมันลูก มันไม่มีขึ้นนะครับก็อือหือ ป้ายไม่ใช่นะ เฮ้ยมันมันอยู่ในเนี้ย เราเราต้องไปเอา สักหน่อย หลังร้านมันมีบันไดปีนไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย คิดจะไม่เจอหรอก อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย พบอันนี้เป็นธนาคาร เฮ้ยในตู้เซฟมันมีอะไรปะ เรา เราเช็ค เราต้อง เดี๋ยวผมอาจจะตัดเป็น part ๆก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่ทำ เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับอืม ครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอก ครับเดี๋ยวเรา ครับ ครับ ตรงนั้นตรงนั้นมันเหมือนมีอีเจ้าตัวเล็ก อยู่ ทำไมเงินมันแปลกๆอ่ะ ชึบ นี่นี่นะมันอยู่ด้านในเลย เอาอืม เชอะ อืม ไม่ตู้เซฟมันไม่มีนะครับ ครับเดี๋ยวเราต้องออกสำรวจธนาคารหน่อย ไปทางธนาคาร สำรวจให้ทั่ว ทั่วทุกมุม ทั่วยังเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเรากลับโลกนี้ดีกว่านะครับ เราไปโลกเด้อ ตอนนี้เราก็เจอประมาณสักหนึ่ง แค่หนึ่งนะครับ มันขึ้นไปไม่ได้อะทำยังไงอะ ครับ อืม ผมมีวิธีที่จะขึ้นประตูนี้นะครับ เพราะผมเห็นอะไรบางอย่างที่หลังคา นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถบอกตรงๆได้ แต่เราพยายามจะขึ้นไป แต่มันก็ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ครับ เมื่อกี้เราเจอเอ้ย เดี๋ยวเราดูก่อนเรา มันมีแบบหลายตัวมากเลยนะครับไอ้อันนี้เราหาแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ครับอืม ตัวนี้เราต้องลองใหม่นะเมื่อกี้เราเจอนะครับระดับอาหารเนี่ย easy ดูดิดูดู มันขึ้นยังอ๋อ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดู ไอตัวเนี้ยผมเห็นแล้วแต่ผมไม่สามารถขึ้นไปได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย